ส่วนตัวแม่เองทดลองใช้มาได้ 1 อาทิตย์แล้ว ให้น้องกินมาได้ 1 อาทิตย์แล้วแม่ๆ คือตอนนี้น้องกินข้าวได้เยอะขึ้น แล้วก็กินนมได้เยอะขึ้น ปกติน้องกินมื้อละ 5-6 ออนซ์นะคะ ตอนนี้ก็คือนี่ 8 ออนซ์แม่ๆ กินนม 8 ออนซ์แล้วค่ะ ตอนนี้ก็คืออารมณ์ดีสุดๆ แล้วก็กินง่ายสุดๆ ปกติน้องจะแบบกินข้าวก็คือห้ามซ้ำกันเลยแม่ เบื่อง่ายมากๆ แล้วก็ตอนคืนก็นอนยาวด้วย ก็ตอนคืนก็ไม่ได้ตื่นมากินนม แม่กังวลว่าแบบลูกไม่ตื่นมากินนมตอนกลางคืน มันจะทำให้แบบลูกตัวเล็กลงหรือเปล่า แบบใจเรามันเป็นกังวลนะแม่ ก็ตอนนี้ก็มีนมเสริม Mirakids นะคะ ตัวนี้แม่ให้น้องกินเป็นนมเสริมนะแม่ กินวันละ 2 ซอง ตอนนี้ก็คือน้ำหนักขึ้นมาแล้ว 3 ขีด แล้วก็กินนมเยอะขึ้น กินง่าย กินง่ายมาก กินข้าวง่ายตอนนี้ แล้วก็นอนง่าย อารมณ์ดีสุดๆ ก็สำหรับแม่ๆมือใหม่นะคะ หรือว่าแม่ๆที่ลูกน้ำหนักไม่ขึ้นนะคะ อยากให้ลองนะแม่ ตัวนี้ดีจริงๆ แล้วก็เลิฟมากค่ะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นแบบอารมณ์แบบเนยนมอ่ะแม่ หอมมากๆ ตัวแม่เองยังชอบเลย แล้วก็ฝากแม่ๆนะคะ อย่าลืมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเบบีของเรานะคะ น้องจะได้แข็งแรงแข็งแรง มีสุขภาพที่ดีนะคะ บ๊ายบาย